เดียวสิมาเอาแม่ติ
นี่ครับ
เราใส่กันเนี่ย
สู่คนว่าได้คนลงอยู่ลาง
หาเรามาใส่แบบนี้ เออ
โอ้นี่
เด้อ
เอาตัวงามอยู่เด้ล่ะ
ครับพี่น้อง
ตรวจว่าบาดนี้
ปลานิลครับ
สามตัวโลสองตัว
ป่าแล้วคน
ยาวก็ขึ้นยาวรถ
น้อง
เบิ่งในเปียงหน่อยทุกคนละ สีมือกัน
<laughs> นี่พี่น้อง ไป
โอ้สีโปโล
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่สารคามครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมมาพบพ้อกันครับหลังจากห่างหายกันไปประมาณโอ้ยสามสี่อาทิตย์ครับพี่น้องกับมื้อนี้วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์64ครับพี่น้องบ่าวไก่สารคามก็สิพามาชมลงแหจับปลาครับพี่น้องพี่น้อง <laughs> ลงแหจับปลาครับผมบ่อแรกของปี64ที่บ่าวไก่สารคามได้มาถ่ายทำครับผมเอ่อคิดฮอดพี่ฮอดน้องคิดฮอด เอฟ ซี สุภูสุคนครับผมแต่ว่า เนื่องจากบ่าวไก่สารคามก็ติดธุระครับผมเหตุงานประจำ วันนี้เขาก็อยู่กันที่อ่าบ้าน บ้านหยังกูเฮ้ย
บ้านม่วงหวานตำบลม่วงหวาน
โอ้ยบ่แม่น
ตำบลแม่น บ้านคำแก่นคูน
เขาก็อยู่กันที่บ้านคำแก่นคูนตำบลม่วง
ตำบลม่วงหวาน
ตำบลม่วงหวานอำเภอน้ำพองครับพี่น้องจังหวัดขอนแก่นครับผมบ่ บ่อเหมาครับพี่น้องบ่อเหมาบ่อหานก็ได้ยินแว่วๆมาว่าอ่าบัตรราคา
เอาเลยดีครับ
สามหมื่นพี่น้อง ก็ สิได้ จักคน ก็เฮาไปติดตามรับชมกันอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศกันเลยครับพี่น้องว่าอ่า บ่อ ที่เฮาสิหว่านแหจับปลานะครับปลาสิน้อยสิหลายส่ำใดสิเป็นปลา ชนิดใดแน่พี่น้องไปรับชมกันเลยครับผมก่อนที่สิไปรับชมกันอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวไก่สารคามด้วยนะครับผมไปชมกันเลยครับ น้องครับเนื่องจาก ทีแรกอ่าเพิ่นว่า <coughs> น้องราคาสามหมื่นครับพี่น้องอ่าเพิ่นลงซื้อกันไว้สิบถึงสิบสองคนครับก็สิตกประมาณคนละ สามพัน ครับพี่น้อง สามพัน แต่ว่ามื้อนี้โอ้ทีมงานมากันบ่ครบครับพี่น้องทีมงานมากันบ่ครบก็เลย อ่ามากันแค่หกคนครับพี่น้องบัตรมันก็เลยอาจสิสูงจักหน่อย เพิ่นก็เลยคุยกันครับคุยกันตกลงกันทีแรกเพิ่นว่า สามหมื่น ที่นี่เหลือแค่หกคนครับ ก็เลยอ่าลดเหลือแค่ เจ้าของบ่อเพิ่นลดให้เหลือสองหมื่นห้าครับพี่น้องแต่ว่าหกคนมันก็น้อยอยู่ครับราคามันก็สูงอยู่มันก็ประมาณ สี่พัน นั่นแหละครับ สี่พัน กว่า ก็เลยสุดท้ายแล้วพี่น้องสุดท้ายแล้ว อ่าบ่ได้ลงครับผมบ่ได้ลงแต่ว่าถ้าผู้ใดอยากได้อ่าเจ้าของบ่อนะครับเพิ่นก็สิ ขายให้โลละสี่สิบห้าบาทครับพี่น้อง ขายให้โลละสี่สิบห้าบาท ก็คืออ่าผู้ใดอยากได้ก็หว่านตึกเลยครับตึกแล้วก็มาสั่งกิโลครับ เจ้าของบ่อเพิ่นขายให้โลละสี่สิบห้าบาทครับผม เพราะว่าเนื่องจากโอ้ย <laughs> คนมาบ่ครบครับพี่น้อง ก็เลยอ่ะ สำหรับเซียนแหที่อยากได้ปลากับเมียกินก็ ลงหว่านเอาแล้วก็ซื้อโลสี่สิบห้าบาทครับผม ไปเดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศกันเลยครับ อ่าครับพี่น้อง
เอาเลย
จากคนอ่าที่ลงทะเบียนไว้ลงซื้อไว้มาบ่ครบพี่น้อง ก็ต่อราคา จาก จากบ่อนี่ก็คือที่แรกว่าสามหมื่นพี่น้อง
มาแล้วเนี่ย
อันนี้สิ
เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นวันแหนั่น
แรกอ่า ลงทะเบียนกันไว้สิบคนถึงสิบสองคนพี่น้องราคาสามหมื่นครับ แต่ว่า อ่าคนคนมาบ่ครบ
นั่นเด็ปลา
นับตัวใช้กันรถเลยนะ
ครับพี่น้อง
ห้าร้อย
<laughs> เออ อ่าคนมาบ่ครบก็เลยเพิ่นลดราคาเหลือสองหมื่นห้าพี่น้องสองหมื่นห้า
เลยค่ะเด็ปลานี่
แต่ก็ ก็ยังบ่ทันได้โอเคตกลงครับ
ห้าร้อยเนี่ยดิ
แต่ว่าถ้า ถ้ามีผู้ใดสิเอาก็คือเจ้าของบ่อเพิ่นขายโลสี่สิบห้าบาทครับพี่น้อง ส่วนมากก็เป็นปลานิลครับผม
นั่นนั่น
ผู้ใดเสียวเนี่ยมาเอาไหมใช่ไหม
เออ นับแต่กันดิ
มันนับใส่กัน
ผู้ใดสิเอาติมาเอาแม่ติ
นี่ครับ
นับแต่กันดิ
ตัวคนว่าได้คนลงอยู่ลาง
หาจะมาใส่แบบนี้ เออ
โอ้นี่
เด้อ
เอาตัวงามอยู่เด้ล่ะ
ครับพี่น้อง
ตรวจว่าบัดนี้
ปลานิลครับ
สามตัวโลสองตัวโล
สาม ประมาณสามตัวโลพี่น้อง
ไว้นับใส่กันรถเนี่ยเก็บเอา มานับ
ไอแอมตัวนึงไอแอมตัวตัวนึงหลุดออกจากมือ
เออ เพิ่งครับ
ปวดไหน
เออ
ได้หรอ ว่าจะปวดให้พ่อปวดให้ผมเนี่ย
อันนี้คือเอ่อ ถ้าบ่ลงเพิ่นก็สิ
เสียววะ ไปเดี๋ยวเตะ
เจ้าของบ่อเพิ่นขายโลสี่สิบห้าบาทครับพี่น้อง
เก่ามาก
นี่ครับ
เออเพิ่นสิตื้อเอา
ถ้า เออ
เอาเมียเมียเตะเอาปลาตัวนั้นลงเนี่ย
มันสิปักมือเด้
โอ้
ลงน้ำโลด
โอ้เอาไปขายก็ดอกกระสันไว้แล้วก็ได้ เอาให้ยายรวยยักนั่นกัน
<laughs> อันนี้ครับ ก็คืออ่า คนมาบ่ครบพี่น้องคนมาบ่ครบก็เลยบ่ได้ลงแต่ว่า
เอาปลาเข้าไปนะ
คน เซียนแหที่เพิ่นสิเอาปลาไปขายเพิ่นก็ เพิ่นก็ซื้อโลสี่สิบห้าบาทครับพี่น้อง
ใช้แหงใช่
แถวนี่ละ
นี่ครับ สำหรับคนที่บ่ลงกะกะบ่ลงครับพี่น้องแต่ว่าสำหรับเซียนแหที่เพิ่นสิเอาปลาไปขายเพิ่นก็ หว่านแล้วซื้อเอาโลสี่สิบห้าบาทครับพี่น้อง
ไอ้เล่ก็ตึกไอ้เอ็ม
<laughs> แต่แรกก็
เอ็มตึก
คุยกันอยู่พี่น้องเพราะว่าคนคนมาบ่ครบเนาะได้หกคนพี่น้องได้หกคน มันก็ตกคนละสี่พันกว่าอยู่ครับ
เอามาไว้กับลานนี่ละ
เพิ่นก็เลย ในเมื่อคนบ่ครบก็ต้องนี่ครับเจ้าของบ่อเพิ่นว่าถ้าจั่งซั้นก็เอาขาย โลสี่สิบ
โอ้คนจะเหยียบมันวะนี่
โลสี่สิบห้าบาทครับพี่น้องผู้ใดอยากได้ก็ตึกเอาเลยครับสั่งกิโลพร้อม นี่
เอา
เซียนเอ็มมาเราได้ฮอดหมูได้ฮอดปลาพี่น้อง <laughs> โอ้ ตัวงามอยู่พี่น้องนี่ครับสามตัวโลแล้วครับปลานิล
อัน อือ อือ บักตี้กับอีด้วงก็ว่าสิเอา มันไปไสบุ
เออ
นี่
อาจจะลอยโลอยู่
เอาไป เอาไปเอามานี่ครับผู้ใดอยากได้บ้านเอาเลยครับ บ่ได้ ลง ทีแรกก็ว่าบัตร สามพันพี่น้องลงทะเบียนกันไว้สิบถึงสิบสองคน ก็ว่าบัตรสามพัน พอฮอดมื้อแล้ว
คนขาดหลายครับ
อ่าอาจสิมีธุระครับพี่น้องมาบ่ครบกันครับ
ตัวงามตัวงาม ปลาอยู่นี่เป็นตันปลาอยู่นี่เป็นตัน
มาได้ประมาณ <laughs> นับเบิ่งแล้วมื้อนี้มาแล้วได้ประมาณหกคนพี่น้อง ก็เจ้าของทีแรกเจ้าของบ่อเพิ่นก็ ใจดีอยู่ครับลดให้เหลือสองหมื่นห้าครับแต่ว่าราคามันก็ยังสูงอยู่เพราะว่า มันได้แค่หกคนครับผม เนี่ย แต่ว่าสุดท้ายท้ายสุดแล้วก็นี่ครับเจ้าของบ่อเพิ่นขายให้โลสี่สิบห้าบาทครับนี่ เซียนเอ็มก็จัดเลยครับ <laughs> ได้ฮอดหมูได้ฮอดปลาพี่น้อง ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งฟังพุ่นครับผม
งามเนาะ ถุง จากกันบ้านเขาก็ขายในบ้านเขาก็
ให้ถุงลอยครับ โลละเจ็ดสิบได้อยู่
อันนี้ไอ้เอ็มเลือดตัวหนึง
แค่นี้พี่น้อง นี่ <laughs> น้องผมเย่ว่าเนี่ยคนเดียวพี่น้องมันก็ไล่บ่จอดแล้วครับ แต่ว่าเพิ่นก็เอา ว่านเอาไอ้ โอ้ อยู่พุ่นอีกทีมหนึ่งพี่น้องไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งพุ่นครับ
สามคนเจ็ดคนหนึ่ง
อืม
เอาพี่น้องเบิ่งแหนี่ครับ ก็คือนี่แหละพี่น้องยังว่าครับคนบ่ครบ ก็เลย <laughs> โอ้ นี่ครับก็เลยผู้ใดอยากได้ปลาก็จังคอยตึกคอยลงพี่น้องก็คือสั่งกิโลออกครับ เพราะว่าคนบ่ครบก็จังได้ที่ได้บอกไว้ต้นคลิปแล้วครับผม อืม
ครับโอ้ยซ่อนพี่น้อง
<laughs> แล้ว นี่พี่น้อง
บาทหนึงก็ได้เศร้าโลแล้ว
เสียดายอยู่ครับ บาทหนึ่ง
ถึงเหียสิบเที่ยกับบ้านครับ
นี่ นี่พี่น้อง
ตัวงามตัวงาม สองตัวโลสามตัวโล
ว่ากันเอาอยู่มาหลาย เอ้าพูดเห็นบ่มีหอนหมาได้ใช่เอ้ยพูดอ่ะเห็นบ่พูดอ่ะ
โอเคอันนี้พี่น้อง
ไม้กิโลละหกสิบบ่
<laughs>
เที่ยวมาพร้อม หลายเป็นธรรมะนายอยู่นี่ยี่สิบกว่าโตพุ่น
โอ้แย่พุ่นพี่น้อง นี่ครับ
แม่นแหนั่นหลายกันอันนับตัวใส่กันคือเก่า
ปลาไหลอยู่พี่น้อง เพิ่นก็ว่าประมาณตันหนึ่งแหละครับน้องเนี่ย
เบิ่งในเปียงหน่อยทุกคนละ สีมือกัน
<laughs> นี่พี่น้อง ไป
โอ้สิบกว่าโล
นี่พี่น้องประมาณสิบเทียเกือบร้อยโลแล้วครับ ถ่ายยังสิ โอ้คุณครับ <laughs> มา
ไปสั่งพอมาให้เฮาเลยนะ แต่น้องค่ะ
อ้วนดีอะปลาพี่น้อง
แม่แสดงว่ามันมันคักเลย มันเลยยางได้
บ่มีมันลอยเอาเด้น่ะนี่
สี่สิบห้า
มัน
โลสี่สิบห้า
เรามันก็คือยาง
สิบโลก็ สี่ร้อย
ก็ในร่ม
มีหอดโตดำๆอีหยังกันนะแม่
ท่านได้เปียก
ก็ยังไงแม่แม่
ร้อยโลสี่พัน
บักหอย บักหอยหน่อย
แล้วแม่เปียวกับคุแน่นเชิงรถมาแล้ว มาตามน้ำด่างมันจะน้อยแล้วก็ขึ้นถัง
บ่ค่อยมีหีขายในบ้านแล้วเจ้าของ
<laughs> สิบโลสี่ร้อยยี่สิบโลแปดร้อย
ร้อยโลสี่พันห้า
นี่พี่น้อง <laughs> สั่งกิโลออกก็อาจสิเสียเปรียบอยู่พี่น้อง แต่ก็จั่งว่าล่ะครับ
คนบ่พอ
เพราะว่า คนมันบ่พอครับพี่น้อง
เอ้ย
คนพ่อพี่
ปานนั้นว่าจะกันไงว่าทัน
เพราะว่าเบิ่งเบิ่งจาก
บ่ออกข้อเคือง
ปลาเบิ่งจากอันนี้แล้วก็
อันนี้แม่นหยังบ่กระซ่อน
หนาพอสมควรอยู่ครับ เสียดายคนบ่พอครับผม อ่า โอเคนี่พี่น้อง
จะไปโทษผมต่อบ่หมัน
นี่พี่น้อง <laughs> ขนาดหว่านคนบ่เต็มหนองพี่น้องหว่านแค่สองคนสามคนครับ นี่ เอา ทางนี้ก็สิซื้อเอาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> สรุปแล้วก็ หกคนที่มาก็หว่านกันซุคนล่ะครับ แต่ว่าบ่ได้ลงราคาบัตรพี่น้อง พากันหว่านเอ่อชั่งกิโล
จานไม่ได้พ่ออันสาม
พากันหว่านชั่งกิโลไป อ่าสิเมียกินแหน่แล้วก็ไปสั่งส่งตามออเดอร์แหน่พี่น้องครับ
เออวันนี้มีน้ำบ่ไปไต่
<laughs> นี่พี่น้อง โอ้
รอบนี้ข่อยได้ตั้งใหม่ปะ
นี่พี่น้อง ปลามันก็หนองกว้างอยู่พี่น้อง ประมาณสิบคนสิบสองคนนี่พอดีเลยครับหมองหนองส่ำนี้ครับ เออ เอา คุณก็หว่านอีกแล้วพี่น้อง ปลามันก็สิเข้านี่แหละ <laughs> ครับพี่น้อง เพราะว่า นี่คน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกคนพี่น้องครับ คนบ่คนบ่หลาย ถ้าเหมาก็สิตกคนละสี่พันพู้นล่ะพี่น้องสี่พันกว่าบาทครับ สี่พันกว่าบาทเพราะว่าเจ้าของบ่อเพิ่นลดให้สองหมื่นห้าครับ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เอา ราคาเหมาครับพี่น้อง สุดท้ายแล้วเพิ่นเลยพากัน นี่แหละครับ สั่งกิโลพี่น้องหว่านแล้วสั่งกิโลโลละสี่สิบห้าบาทครับ นี่ เอา นี่ครับ สั่งกิโลโลละสี่สิบห้าบาทครับ ตามจริงแล้วก็ ถ้าปลาไหลมันก็บ่คุ้มเท่าราคาเหมาล่ะครับพี่น้อง แต่ คนมันบ่ครบเนาะเฮ็ดเฮ็ดจั่งใดได้ครับพี่น้อง ก็ต้องลงนี่แหละเอ้า ชมบรรยากาศยาวๆครับพี่น้อง <laughs> ส่วนมากเก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ก็เป็นปลานิลแหละพี่น้อง อะไรพี่น้อง <laughs> โอ้ พี่น้อง <coughs> ปานมาฟังนี่แหละครับ โอ้ไผ่หลายพี่น้อง ปลานิลครับ กี่ต้มเลยนะสิหลายอยู่พี่น้อง นี่ <laughs> แหปลานิลครับนี่ เอ็นเบอร์หน่อยครับประมาณเบอร์สามห้า สามสิบสามห้าโอ้นี่พี่น้อง โอ้นี่พี่น้องปล่อยกับพองกันครับ <laughs> วันนี้เสียนเดียมมาเสียวลอยโลสันพี่น้อง <laughs> พี่น้อง โอ้เสียดายครับพี่น้อง เสียดายบ่ได้ลง ลงราคาเหมาพี่น้อง <laughs> นี่พี่น้องพอเห็นปลาเราอยากลงราคาเหมาแล้วพี่น้อง นี่ครับโอ้ยปลาไหลอยู่พี่น้อง โอ้ปลาไหลอยู่ครับ นี่ครับ ปลาไหลอยู่พี่น้องจากเบื้องลักษณะการตึกเราคนบ่เต็มหนองนี่ครับ แต่ก็ยังถือส่ำนี้พี่น้อง ถ้าคนเต็มหนองกวนเอาดีนี่ ประมาณตันนะครับผม พี่น้องเอาไปเอามาคนเริ่มไหลขึ้นแล้วครับเดี๋ยว <laughs> นี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดคนแล้วพี่น้อง
เอาหน่อยร้านค้ากระจอดถามมันรถตัว มีถึงน้ำมันบ่จ้า
โอ้แห่คุณพี่น้อง คุณครับ ปลาไหลอยู่พี่น้อง เสียดายครับเสียดาย
ตั้งเอามอไซค์มาติตั้ง มอไซค์มาบอ เอาให้น้องครับแน่นี่ ให้เอ่ยแล้วครับแน่ กุญแจอยู่รถครับไปเลย
<laughs> ยังคุยตกลงราคากันหมดแล้วพี่น้อง
สองโลเนาะ
เพิ่นเห็นปลาครับ
เดี๋ยวโดนกินหน่อย เต้ตีละ
ต่อกันสิยายก็ให้คือเก่าล่ะยายใจดีเนาะ คนผู้จบผู้งามเต็มกระตาแล้วบ่
เดี๋ยว พี่น้อง
ได้คือเก่า
งามพี่น้อง
สู้หน่อยบ่รถ
โอ้พี่น้อง
เตรียมแหน่ะได้เอาใส่ถังกันเทียไป
<laughs> นี่พี่น้อง เสียดายครับ โอ้ยปลาไหลอยู่พี่น้อง เสียดายบ่ได้ลงราคาเหมาครับ ลงราคาเหมานี่ถ้าสิบคนนี่ก็ร้อยโลบ่หลุดนะครับ
พอซุมื้อสิรุ่นนี้ผมขายได้อยู่หกสิบแต่ว่าซุมื้อแม่น ผมยอยหมดละแต่ว่า
เอาสั่งเลย ห้าบาทก็ให้รถเถอะ
ห้าบาทก็ให้รถก็ห้าบาทก็รถรถเถาะ
แม่น
แต่หมูกับลายเรา
<laughs>
มันได้ยี่สิบโล
ให้มันได้ยี่สิบโล
เพราะว่า
นี่พี่น้อง
แต่สร้างโลคง
ขึ้นแล้วก็สั่งเลยครับ นี่
แบบช่าง
สั่ง
พอคนมาครบ
<laughs>
คนขาด
พี่น้อง
ว้าตอนซ่อนตัวปลา
ปลาอ้วนดียัง
แต่สร้างถ้าจะได้ก่อน
เออกระแถมไปแน่นั่นแหละแต่เฮาขายเฮากระแถม
อ๋อยี่สิบ
นี่พี่น้อง โอ้ ตัวงามอยู่
สองพัน ผมไม่หอยสามพันสามพันสามพันสี่พันตาย แต่ไม่ได้ยานดอก แค่ผู้เดียวนี่ไง นี่เนาะมันมีหนองนี้ มันมีหนองกาฬสินธุ์มาท่า
โอ้นี่พี่น้อง ทีมงานนี่พอแล้วครับเสียวไปสั่งแล้วพี่น้องนี่ นี่ครับโอ้ป่าตัวงามเลยพี่น้อง เอาไปสั่งครับ ประมาณยี่สิบโลนี่แหละครับเนี่ย อ่ายี่สิบโลกะ เก้าร้อยพอดีพี่น้อง นี่ครับ สื่อพอได้เมียไปกินพี่น้อง มือรุ่นเอาไหมครับ มือนี้คน ทีมงานมาบ่ครบครับปลาตัวงามอยู่พี่น้อง
ไอ้ผมแหละพ่อสนั่นเจ้าที่เอาอีก ผมพ่อจะทำเหมือนเจ้าที่
ของเราพ่อเนี่ย
มันหนีมันเพียงนี่แม่ พ่อไปสั่งแม่เอาใส่ถุงไว้เอาใส่ถุงไว้
นี่ครับ ถือว่ามือลุ้นเอาไหมพี่น้อง บอยไหมแก่มือไหมครับ เตรียมทีมงานกันให้ครบ โอเคครับพี่น้อง สำหรับ ใครที่มาคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวไก่สารคามเลยนะครับผม กดติดตามล้อคลิปลงแหจับปลาตลอดปีพี่น้อง กดติดตามล้อเลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวไก่ครับ
ปลามันจะตื่น
พยายามทำคลิปลงแหจับปลาให้พี่น้องเบิ้งตลอดทั้งปีแหละครับผม ช่วงนี้อาจจะห่างหายจากน้อยพี่น้องเนื่องจากโอ้ติดงานประจำหลายพี่น้อง งานประจำคนไข่ก็หลายครับ อ่ะมีโอกาสสิ <laughs> มีโอกาสก็สินี่แหละครับเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ้งที่เขาครับผม <laughs> นี่ครับ ปลาหลายอยู่พี่น้อง แต่เสียดายอย่างเดียวก็คือนั่นแหละครับ คนมาบ่ครบ
เอาเอาผมเอาน้ำหาบาทนี่เอาหาสิบบาทผมซื้อไข่เนี่ยเอา เอาเนี่ย
หาเบิ่งแหนี้ก่อนพี่น้อง ก่อนที่สิกลับบ้านพี่น้อง
แม่ไปเอายาวางเลยดัง เออจีบเนี่ยมันอยู่นี่มันบ่หน่อยเนี่ยกะละมังนั่นเนี่ย เนี่ยกะละมังมันบ่หน่อยตัวนี้ที่ว่าหน่อยกิน
นี่พี่น้อง